สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตรายละเอียดของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็สำหรับลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ก็ได้เปิดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะคะ ก็ได้ลงนามในการประกาศเปิดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยได้มีการเพิ่มมาตรการนะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ เพิ่มไฟส่องสว่างโดยรอบพื้นที่อย่างเหมาะสมค่ะ จัดโซนการเข้าพักเพื่อความสะดวกในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งจัดให้มีเจ้าหน้าที่รักษาเวรยามดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งคืนค่ะ จัดทำจุดรวมพลกรณีเกิดเหตุ จำกัดพื้นที่นะคะ บริเวณลานกางเต็นท์ ไม่ให้กางเต็นท์บริเวณแนวขอบป่าค่ะ จัดโซนสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการประกอบอาหาร และที่สำคัญนะคะ คือยกเลิกการให้บริการหมูกระทะนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นควันที่จะรบกวนนักท่องเที่ยวรายอื่น แล้วก็คือเมื่อสัตว์ป่าได้กลิ่นนะคะ อาจจะเข้ามาในพื้นที่ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวได้ค่ะ ค่ะ มาตรการเหล่านี้นะคะ ก็น่าจะสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นนะคะ อย่างไรเสียนะคะ ถ้าเกิดเราไปกางเต็นท์นะคะ ก็ขอให้อยู่ในกฎระเบียบนะคะ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของพื้นที่ด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เข้าไปในสถานที่ที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่นะคะ เราก็ต้องดูแลทั้งตัวเราเองนะคะ แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสัตว์ป่านะคะ มีสัตว์ป่าเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงเม่นนะคะ มีเยอะมากนะ กระรอกนะก็เห็นบ่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เอ่อเที่ยวแบบเหมือนเชิงอนุรักษ์นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ